แล้วในอนาคตใจมันจะสามารถเรียนรู้ได้เองไหมคะว่ายังไม่จำเป็นต้องแก้หรือหรือควรจะใส่ใจตั้งแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่ต้นเลยว่า ใส่ใจว่าเออมันจำเป็น
คือปกติเขาเป็นอย่างนั้นนะทุกคนนะทุกนิดทุกหน่อยเขาก็เปลี่ยนแก้เลยเขาไม่รู้หรอก
หรือ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแก้ไปแล้วถึงรู้นะ แล้วต่อมามันยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนแก้ก็ได้ ก็มาเรียนรู้กับเขานะ นะจิตใจเป็นยังไง
ไม่
มันจะรู้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้
แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าใจรับรู้ทุกตรงนั้นไปแล้ว แล้วมันก็เหมือน มันเหมือนมันชะงักนิดนึงค่ะพระอาจารย์คล้ายๆชะงักนิดนึงว่าใส่ใจว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นแต่ไม่ได้มีการตั้งคำถามในใจนะคะ แต่มันเหมือน
มันมันเป็นอย่างนี้ก่อนนะที่เราไม่ได้ใส่ใจกับเขาอะเราเปลี่ยนแก้เลยอะ แล้วเปลี่ยนแก้ไปรู้สึกยังไง ไอ้ที่ทุกข์เป็นยังไง ที่ไม่ชอบทุกข์ก็อย่างหนึ่งเปลี่ยนแก้ไปแล้วสุขสบายเพลิดเพลินก็อย่างหนึ่ง เนี่ย ก่อนเปลี่ยนนะ มันไม่ชอบทุกข์ก็โทสะอ่อนๆเปลี่ยนแก้ไปแล้วก็หายสบายก็โลภะ เนี่ย มันก็เจริญกุศลหรือเปล่าล่ะ เจริญอกุศลด้วยไง แล้วต่อมา ก็ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ย ที่เคย ฟังมาแล้วก็เอามาใช้ มาเรียนรู้ รู้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขา
นั่นหมายความว่า คือจะบอกว่า คือคือมันรู้ทุกข์แล้วแล้วก็เปลี่ยนโดยไม่ได้มาใส่ใจเหมือนเหมือนมา มาเน้นอีกทีว่าใส่ใจว่ามันจำเป็นจริง หรือไม่จริงอะไรประมาณนี้ค่ะคือคือรับรู้ทุกข์ แล้วก็เปลี่ยนแต่เล็กอะเข้าใจนะคะที่ว่าเออเหมือนให้ใส่ใจแล้วมันจะรู้ถึงความจำเป็นว่าจำเป็นหรือยัง ที่ต้องต้องแก้ตอนนั้นเช่นต้องเกาตอนนั้น แต่เพียงแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า มันเหมือนมันไปสนใจทุกครั้งหนึ่งแล้ว อ่ะแล้ว แล้วประมาณว่าเออ ไม่ไม่เกา แล้วก็มา ก็ก็นั่งต่อไปแล้วเดี๋ยวทุกนั้นน่ะค่ะทุกคันนั้นน่ะ มันก็มาอีก มาอีกแล้วตอนเนี้ยก็ก็เก่า คือคือคือที่สงสัยตรงที่ว่าเออถ้าเราเกาไปโดย คือรับรู้ทุกครั้งแรกแล้วก็เกาโดยปกติอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนอันไหนมัน
ก็ยัง ไม่รู้จะใช้สื่อยังไงให้มันตรงกับตัวสภาวะความรู้สึกตัวนั้น พอพูดไปว่าใส่ใจก็เหมือนกับว่าเราจะไปตั้งใจกับเขา ไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องตั้งใจไม่ต้องทำอะไรหรอกแล้วแต่มันรู้กันแล้วกันมีธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้ไปเรียนรู้กับเขาแค่สองอย่าง ไม่มีการทำอะไรกับเขาทั้งนั้นแหละ
อ่า
เพราะถ้าจะไปใส่ใจก็เหมือนกับไปตั้งใจจะทำอะไรกับเขาอีกไม่ต้องสนใจกับมันก็ได้นะ
ตอน มันเหมือนตอนนี้กำลังเรียนรู้ว่าเออทุกครั้งที่หนึ่งมันเหมือนไปสนใจว่าเออ ต้องต้องเกาไหมอ่าพอไปใส่ใจอ่ะอ่ะไม่เกา
เอาไม่ต้องใส่ใจหรอกเกาก็เกาไม่เกาก็ไม่เกาแก้ทุกข์หรือไม่แก้ทุกข์ก็เรียนรู้กับมันอย่างนั้นแหละเนี่ยไม่ต้องใส่ใจหรอก
ก็
เอาอย่างนั้นก็แล้วกัน แล้วมันจะรู้เรื่องกันไหมล่ะ ก็ใส่ใจก็เหมือนจะไปตั้งใจจะไปทำอะไรก็มันอีกเอาไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องตั้งใจอะไร ไปเรียนรู้กับที่มันเป็น แล้วก็มีธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้เท่านั้นแหละ เอาแค่นี้แหละง่ายๆ ใช่ไหม มันเกี่ยวกับอิทธิพลของภาษา
คือคือ
พอภาษาเข้าไปมันก็ทำให้ เข้าใจว่าจะต้องทำอะไรก็มัน ไม่ต้องมีอะไรก็มันหรอกเรียนรู้ก็มันให้มันสอนเราอะ
คืออย่างอย่างอย่างตัวอย่างที่จะเล่าอะค่ะว่า
เรียนรู้กับธรรมชาติ
นั่งหรือเดินก็ตามเนี่ยอ่า แว่นมันจะเลื่อนลงมาค่ะ โดยปกติในในชีวิตปกติที่นั่งกันเนี่ยรู้สึกว่าแว่นมันเลื่อน ก็ก็จะเอามือดันมันขึ้นไปเลย แต่พอ พอที่ว่าเหมือนให้ ให้รู้ถึงความจำเป็น หรือยังไม่จำเป็นเนี้ยมันเหมือนเอาพอเลื่อนมา มันก็เหมือนรู้สึกว่าเออมันก็ยังอยู่ได้ มันมันก็ยังปล่อยสภาพนี้ได้ จนกระทั่งมันมันมาอีกคำว่ามาอีกหมายความว่ามันมีความไม่สบายตรงจมูกมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือมันเลื่อนลงมาอีกก็ก็ค่อยเลื่อนมันขึ้นไป
เอาสรุปเอาแค่นั้นแหละ มีธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้สองอย่าง จบนะ เพราะว่ามัน
สรุปแล้วคือ
เอาก็เอาเท่าที่เท่าที่โยมเล็กรู้นั่นแหละเอาแบบนั้นแล้วกัน
ฟังแล้วยังงง
ให้ธรรมชาติมันบอกเรา เราไม่ต้องไปบอกอะไรกับมัน
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปใส่ใจตั้งใจทำอะไรกับมันหรอกนั่นแหละให้เรียนรู้แบบนั้นแหละ
อ่าฮะ
แค่นั้นแหละพอ มีธรรมชาติอยู่สองอย่างนั่นแหละ ไม่รู้คนอื่นเข้าใจยังไงแต่อาตมาเข้าใจสื่อตรงนี้นะ เพราะว่าจะใช้ตั้งใจจงใจจูงใจอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นเอาที่เล่ามานั่นแหละเอาแค่รู้กับไม่รู้เท่านั้นแหละ แค่นั้นก็จบแล้วก็ใช้ได้ทุกเรื่องแบบนั้นแหละ
ใช้ได้ทุกเรื่องก็เลยยังงงนะพระอาจารย์
เออ ใจจะได้ไม่งง แต่ต่อมานึกกับรู้สึกกันแหละ แล้วพอ พอมาเห็นเรื่องนึกกับรู้สึกแล้วก็ยังรู้ว่าอ๋อเราไม่ต้องบอกเขาหรอกให้ธรรมชาตินะเขาบอกเขารายงานความรู้สึกตัวนั้นมา ใช่ไหม นายกตัวอย่าง ดอกเสาวรสนั่นแหละมันบานเราก็ไปนึกบอกมันไปลุ้นมันบานแล้วบานแล้วบานแล้ว แต่มันก็ไม่ได้บานอย่างที่เรานึกบอกหรอกแต่เวลามันจะบานมันก็บานของมัน
เอออันนี้โยมเข้าใจมากเลยเพราะว่ามัน
เออ แต่ว่ามันต้องเรียนผูกแล้วก็เรียนแก้ นะ แต่ผู้ปฏิบัติส่วนมากอะเรียนผูกแต่ไม่เรียนแก้ ใช่ไหม ทำอุตลุดอะ แต่เวลาจะเลิกทำอะเลิกไม่เป็น ก็ให้ทำต่อไป จนฝ่าจะเข็ดจริงๆไม่เอาอีกแล้วนะ บางคนพอลงจากสำนักปั๊บก็ ของขึ้นแล้วเริ่มทำแล้วนะ พอเห็นรูปแบบเขาเดินเขานั่งก็เอา เริ่มเก่งแล้ว ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง บอกให้เลิกก็เลิกไม่เป็นอีกนะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ ไม่ช่วยแล้วปล่อย กัมมุนาวัตติโลโก
โยมว่าที่ที่ไปอยู่ตรงลานโพอะค่ะมันเสียงมันก้องแล้วก็เสียงเสียงรถขนาดเสียงรถยังได้กลิ่นเลย
นะ เมื่อวานนะเสียงรถนู่น
ฮะ
เกี่ยวข้าว
อ๋อโยมโอ้โหมันชัดมากเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็ไมค์ลอยตัวนี้มันจะรับได้ไกลรับได้ไวรับได้ชัดเจน แต่ว่ามันมีวิธี นะวิธีที่จะ ไม่ให้เสียงดังมันจะใส่ไอ้ตัว ตัวครอบไปกันเสียง นะ แต่เมื่อวานไม่ได้เอาไป ก็เลยลองใช้ดู เสียงดังดีมากนะไมค์ลอยไร้สาย มีอยู่สองชุดแต่อีกชุดหนึ่งมันมันจะเสียซะแล้วไม่รู้ที่ไหนจะมีซ่อมบ้าง ชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะ แล้วมันไม่มีใบรับประกัน มันก็เลยลำบาก จะซื้อใหม่ก็ไม่มีเงิน ชุดหนึ่งตั้งแปดพันฝา เดี๋ยวโยมสนใจเดี๋ยวเอาคนละครึ่งก็ได้
ได้ค่ะ
<laughs> แต่มาที่เนี่ยมันไม่ได้ไม่ต้องใช้ไง แต่ถ้าไปตรงอื่นมันตรงนี้มันไม่ได้มันก็ต้องใช้ตรงนู้นเมื่อวานก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำไม่ได้จะบันทึกอะไรหรอก พอเมื่อวานนี้ตอนไปบิณฑบาตก็คุยกับท่าน ท่านก็บอกว่าทำที่ห้องก็ได้นะ อาตมาก็คิดว่าท่านทำที่ห้องเดี๋ยวอาตมาก็ทำที่ห้องนะ แล้วก็ไปทำคอมพิวเตอร์ ไปตัดต่ออัปโหลด YouTube อ้าวสามโมงแล้วท่านไปตามบอกจะไปทำที่ห้องไง อ้าวท่านจะบอกจะไปทำที่ห้องอาตมา ตอนนั้นเขากำลังตัดหญ้ากันโอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนมานี่คนลานโพเนี่ย นะแล้วก็พอจะทำก็สองคนเนี่ยเขาไป ไม่รู้เขาจะไปฝาดลานโพหรือจะไปยังไงไม่รู้แหละแต่สุดท้ายก็ อธิษฐานเข้าพรรษาเฉพาะพระ โยมก็สนทนาธรรม แล้วก็ได้มานั่นแหละนะไม่ได้ตั้งใจหรอก ได้แบบไม่ได้ตั้งใจ นะ เนี่ยก็จบแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก เหมือนกับไม่เหมือนกับมาที่นี่นะที่นี่มาแบบ ไฟบังคับนะเนี่ย พระโยมจันเล็กก็บังคับให้มาสองวันนะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับแล้วมั้ง ก็มาเขาหน่อย แล้วอาตมาก็รู้สึกดีใจนะเดี๋ยวจะจะได้หมดภาระแล้ว <laughs> เพราะไม่ชอบไฟบังคับไง ตั้งแต่สมัย ไหนมาแล้วโอ้ยเขาให้ไปเทศไปแสดงธรรมโอ้ยไปขนหินขนทรายเนี่ยดีฝ่าไม่ก็ชอบแสดงธรรม แต่คนที่ไปวิญญาณครูก็อาจจะชอบ อาตมาไม่ชอบไม่ชอบสอนนะ เนี่ยมาก็แบบไม่ได้ตั้งใจจะมาสอนหรอกนะเนี่ย อ้าวไม่มีก็จะเลิกแล้วนะเนี่ยจบแล้วนะอ้าว
อาจารย์คะโยมไม่แน่ใจว่าโยมจะเล่าหรือเปล่าเนี่ย
เออ อ้าวมีอะไรเล่ามา
เพราะว่ามัน มันมัน เดี๋ยวคนเขารู้กันทั่ว
อ้าวอะไรปิดกันให้แซดเหรอ
<laughs> มัน
เอาไม่เป็นไรถ้าพูดพาดพิงถึงคนอื่นก็ตอนมาก็ตัดออก
ไม่ได้พาดพิงคนอื่นค่ะพูด
ตัวเองใช่ไหม
ตัวเองนี่แหละแต่
ตัวเองมันกลัวเดี๋ยวตัวเองรู้คนอื่นเขารู้แล้วตัวเองเดือดร้อน ตัวตัวเองเดือดร้อนนะโอ้ยเราทำไมเป็นอย่างนี้คนนู้นคนนี้เขารู้
แต่ก็เคยแฉไปแล้วทีหนึ่งนะคะ ตอนตอนที่อยู่ลานโพอ่ะเรื่องอิจฉาเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อใช่หรือเปล่าไปริษยาใคร
ก็ก็เนี่ยพอโยมฟัง
อ๋อที่
ที่ ลานโพนี่ปุ๊บ
พระกับโยมไปคุยที่ลานโพแหละอ๋อ
ใช่ค่ะโยมก็เอ๊ะ เออทำไมเราไม่ได้ไปฟัง
เออโยมไม่ได้มีส่วนร่วมเนาะ
เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ไปฟัง
อ๋อตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีตอนนี้นะแต่ตอนนี้ก็บอกบอกโยม แต่ตอนนั้นมันไม่ได้บอกอะก็คิดว่าจะไปเพราะอธิษฐานเข้าพรรษา นะ แล้วโยมเขาไปก็เอาก็เลยสนทนาและอีกอย่างอาจารย์พูนผลนะ ประชุมใหญ่เนี่ยเขาไม่เอา ตั้งแต่สมัยวิวัตตะอยู่ วัดเขาสนามชัยแล้วก็ไม่เอาแต่ถ้าไปกลุ่มย่อยสักคนสองคนอย่างเงี้ยเอาเขาก็ได้อยู่ แต่ถ้ายโยมไปโยมนงไปอีกคนไม่รู้ท่านจะคุยด้วยหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่า
เนี่ยคนนั้นก็เลยเขาเรียกว่าประชุมกลุ่มย่อย ไอ้นี้ประชุมกลุ่มใหญ่นะฮะ
นั่นแหละค่ะ
พอท่านถนัดอย่างนั้นก็เคยชวนมาหลายหนแล้วตั้งแต่ท่านมาแล้ว ตั้งแต่โยมเล็กมาแล้วท่านบอกท่านไม่สะดวก กลุ่มใหญ่ไม่เอา ก็พอดีโยมเนี่ยสองคนเนี่ยเขาเขาแอบไป เนี่ยท่านก็เลยประชุมกลุ่มย่อยก็เลยคุยกับท่าน ตอนแรกไปวันก่อนนู้นท่านก็นั่งสมาธิของท่านนะ เราก็ไม่ได้ไปรบกวนท่านหรอก เนี่ย เห็นท่านทำสมาธิก็ไม่อยากกวน แต่พอดีจะกลับท่านก็บอกว่าจะคุยได้เอาท่านเปิดไฟเขียวแล้วก็คุย แล้วก็ลองไปแปลง เสียงอ่ะ แปลงให้มันชัดขึ้น แต่มันไม่มี ไม่มีโปรแกรมตัดต่อ เอ็ม พี สาม มันก็เลยขยายไม่ค่อยได้ ก็ได้แค่นั้นแหละ ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันมี มีโปรแกรมตัดต่อ เอ็ม พี สาม มันสามารถจะขยายเสียงได้ และเราก็ทำไม่เป็นด้วย ติดตั้งไม่เป็น ใช้เป็นอย่างเดียว เป็นไหมน้องแจ๋ว ไม่เป็นอีกพอกัน ก็ต่างคนต่างไม่มีคนเป็นนะแล้วก็เครื่องนี้ก็ ท่านเอ โยมอุปถาก็ว่าภรรยาก็ถวายมายี่ห้อสาธุ นี่ อัปโหลดได้ทีละสามตอน เร็วมาก แต่ไม่มีบางอย่างที่ว่านี่แหละเอาเอาเท่าที่มี นะแล้วโยมฟังแล้วไม่เข้าทาก็